ออกจากตำแหน่งเก่า ลากมาไกล นะครับ ปอมเอียงๆไปข้างหนึ่งครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าจะมีตัวเหลือบ่ เพราะมันจมไปข้างหนึ่งอยู่ เป็นนักๆครับ โดนครับ แต่ว่าผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีพี่น้อง <laughs> เหลือให้กินครึ่งหนึ่งครับเหลือให้ครึ่งหนึ่ง โอ้ย กระโพด
สวัสดีครับพี่น้อง พ่อแม่เอื้อไอ้สยิงสุขุสุขคนครับมื้อนี้บ่าวไก่โคดงบกพาเราพาพี่น้องรอมา หาเหยื่อเบ็ดครับพี่น้องผมหาไส้เดือนครับยามมื้อเช้าๆจังซี่ครับพี่น้องอากาศดีๆหัวลมออกไส้เดือนเพิ่นจะออกไตนะครับผมบ่าวไก่ก็จะมาเก็บเอาไว้แต่เฮ็ดเหยื่อยามมื้อแลงครับมื้อแลง บ่าวไก่สิพาพี่น้องไปใส่เบ็ดโฟมครับพี่น้องผมยังถ้าติดตามรับชมกันครับว่าจะมีบ่เดี๋ยวตอนนี้ไปหาเก็บเหยื่อก่อนครับเหยื่อกำลังไตพี่น้องผมไปครับ นี่ครับพี่น้อง หายางเก็บตามทาง ครับ ไส้เดือนตัวใหญ่ ตัวนึงครับ มันจะออกไต้ครับพี่น้องผม มันจะออกไต้หาเก็บออกแนวนี้ครับพี่น้อง ยางน้ำทาง เป็นป่าเป็นดงไปแนวนี้ครับพี่น้อง หาเก็บออกสักก่อน นี่จังบริคุดยากครับ ใส่เบ็ดโฟมมาแรง ห้อยเพิ่นพอพี่น้องผมห้อยเพิ่นออกไตจักไตแต่ยามได้ เห็นแต่ห้อยบักหลายหนึ่ง สองตัวครับ เก็บมึง เพิ่นออกไตยามมื้อเช้า นี่ครับไม้เก่าไม้เดิม เมียมแมลง บ่าวไก่สิพาพี่น้องมาใส่ เรืออยู่นี่ครับจมน้ำปิดๆอยู่นี่ เหยื่อก็เก็บไว้แน่ไตแน่อยู่แล้วครับเหยื่อก็ได้นะพออยู่ครับซ้ำนี่ ก็ม้วนเหลืออยู่บ่าวไก่ใส่ไว้มื้อนั้นก็เหลือครับ อ่าเดี๋ยวจังใดมื้อแลงจังถาติดตามรับชมน้ำบ่าวไก่ครับพี่น้องผมแล้วก็จังถามา ลุ้นน้ำกันว่าจะมีปลากินเบ็ดบ่บ่าวไก่ก็จะใส่น้ำปลาน้ำดงแถวนั้นครับเดี๋ยวมื้อแลงจังถาติดตามกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีกันยามมื้อเช้าครับบ่าวไก่โคกดงบกพาเลาะพาพี่น้องรอมายามครับบาทนี้ หมู่บ้านเฮาได้ไปเก็บเหยื่อมาแล้วเรียบร้อยครับตอนใส่บ่าวไก่บ่ได้ถ่ายทำพี่น้องผมเมืองนะครับเพราะว่าใส่มันก็ใส่บ่ยากพี่น้องผมหาไม้แล้วก็เสียบย้อนๆไปเลย มาถาเบิ่งตอนยามเมื่อคืนนี่บ่ได้มาครับเมื่อคืนล่มพี่น้องผมบ่เป็นตามา บ่าวไก่ก็เลยตัดสินใจว่ามายามมื้อเช้าเทื่อเดียวครับไปลุ้นเบิ่งครับช่วงเช้านี่ สิมีปลากินเบ็ดเฮาบ่ ไปครับติดตามกับบ่าวไก่ครับผม มารับชมกันครับ ปุ่มเลย อ่าโดนครับ ปลาตองพี่น้อง โดนครับหนึ่งตอง เขาเต็มเต็ม เบ็ดโฟมครับ ใส่หลายๆหลังอยู่ในพี่น้องว่าไกล เดี๋ยวหลังได้จบๆพี่น้องจึงถ่ายรับชมครับ หลังนี่หลังหนึ่งมันมีอาการอยู่ครับนี่ หลังนี่หอนเยื่อหอนตัวบอลอน แต่ว่าหลังนี่มีมีห้อยดึงครับ มีดึงลากเข้าไปครับ นี่หลังนี่ดึงลากเข้าไปครับนี่ อืมลากเข้ามาซื่อๆแต่ว่าบ่มีตัว มันบ่ได้มายามมึงยามมื้อคืนมันก็สิตายแน่อยู่บ่จักพี่น้องปลาคันมันถูกว่า หลังนี้โดนครับ นี่โดนครับ หลังนี้โดนครับ โดนครับ แน่ปลาตองครับใส่น้อยมือนี้ ใส่เบ็ดโฟมครับผม เดี๋ยว อันนี้แล้วก็ไปหาเก็บเหยื่อคือเก่าครับพี่น้องผมเหยื่อก็กำลังออกไต ขี่รถผ่านมาก็เห็นไตอยู่ ไปครับลุ้นกันอีก หลังนี่ก็โดนครับพี่น้อง สายตึงๆนี่แบบนี้ขั้นบ่โดนก็หลุด เป็นปุ่มเลยครับอันนี้ ใส่ละตัวมัน อ่าปลาตองอีกครับ อืมบาดนี้ได้ทอดมันปลาตองแล้วครับพี่น้องผม ปลาตองครับ ได้ทอดมันแล้วเนาะบาดนี้ไปครับลุ้นกันอีก โดนครับพี่น้องหลังนี่จมเลยครับนี่ดึงอยู่นี่พี่น้องนี่นี่ ดึงอยู่นี่ครับนี่ อืม จมเลยครับ เอ้ยตัวนี้ใส่ใหญ่ขึ้นมาจังน้อยพี่น้องดูนะ ใส่ใหญ่ขึ้นมาจังน้อยครับ โอ้ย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  จับข้างหลังเลยครับจับปลาตองเลย จับข้างหน้าบ่ได้ โอ้ย ดิ้นนี่แจะ สวยงามครับ ติดตามรับชมกับบ่าวไก่อีกครับ ตามไปเบื้องหลังนั่นครับพี่น้องลากออกจากตำแหน่งไปไกลนึง มาเบิ่งว่าจะมีตัวบ่หรือสิหลุดออกนะครับ นี่ ลากมาไกลเติบเลยครับหลังนี้ นี่ครับนี่ มาลุ้นเบิ่งว่าจะมีบ่ ลุ้นเบิ่งครับว่าจะมีตัวอยู่บ่ มีตัวบ่มีครับมีมีมี เอาเป็นปลาคอครับ เป็นปลาคอครับโอ้ยเป็นปลายังก็ ปลากระสงครับปลากี้หลุยบ้านบ่าวไก่เอื้อน ลากมาบักไก่นึงครับนี่ ลากออกจากตำแหน่งเก่า โอ้เพิ่นนี่ปลดยากเอาไว้ซะก่อนเดี๋ยวปลดรอบหลังครับ แต้มไปครับรุ่นนั้นอีก สองสามหลังข้างหน้านะครับ ลากไปร่วมตัวกัน นะครับ ลากไปร่วมตัวกันอยู่บนสองหลังกับบ่ฮู้ว่าจะมีตัวบ่หรือลมพัดไปแต่ว่าเมื่อคืนลมแห้งครับ นี่หลังอันก็บ่หลอนครับหลังอันก็มีเหยื่ออยู่ เอาเอามีตัวครับมีตัวมีตัวพี่น้องผมมีตัว ยุบยุบเลยครับเนี่ย มีตัวครับปอมมีอาการ ปอมมีอาการยึกๆนะครับโอ้ยคลิปนี้อาจสิโดนเด้อพี่น้องเบาไก่ใส่เบ็ดหลายหลัง ครับนี่ปอมนี่ ปอมนี้ปฏิกิริยา รุ่นครับรุ่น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  เออ โอ้ยตองตองครับตองตองพี่น้องผม โอ้ยดินดีแท้โอ้ย โอ้ย ห่วย มันมีแนวมาตักนะครับพี่น้องเบาไก่ เนี่ยป้อมมันก็เลื่อยมาละ สวยงามอยู่ครับ พี่น้องครับป้อมนี่ดึงมานี่ ครับนี่ เป็นดึงจมน้ำหน้าแล้วมาฟูอยู่เสียหน้าครับ นี่ครับป้อม ลุ้นกันครับลุ้นกันครับลุ้นกันครับ ลุ้นกันครับชีวิตตัวบ่ เอ้ยปลาตองครับ ตองอีกแล้วพี่น้องผม ตองอีกแล้วครับตองอีกแล้ว โอ้ยน้ำถือกล้องน้ำถือกล้อง โอ้ดีดีแท้เพื่อนนี่ นี่ สวยๆครับเดี๋ยวแก้ไขกัน ปลาผงน้ำถือกล้องครับ สวยงามครับ ป้อมกระโดดลากไปไกลครับเดี๋ยวตามกันพี่น้อง ตามมันครับ มีโจบ่บุล่ะลากมาไกลเลยครับ แต่ว่าปอมบ่มีปฏิกิริยาครับสงสัยจะรุดหรือจังใดล่ะนี่ครับพี่ บ่ไก่ใส่เป็นระยะระยะมานะครับตัวนี้มันลากมาไกลเกินระยะมัน นี่ครับมาลุ้นเบิ่งสิมีตัวบ่ นี่ครับปอมเพิ่น อ่ามีตัวเสยครับ เป็นปลาเสี่ยมครับนี่ เป็นปลาเสี่ยมหรือปลาหยังก็เพิ่นเอิ้นภาษาไทย ภาษาไทยปลาหยังถ้าว่าบ้านทางบ้านอีสานเฮาเอิ้นปลาเสี่ยมแล้วเนาะพี่น้องผมนี่ ปลาเนื้ออ่อน อ่อนดีๆครับพี่น้องไก่ละไก่สิแอกแหลกละ <laughs> นะมันๆครับถ้าติดตามรับชมกับบ่าวไก่ครับ หลังนี้ก็โดนลากมาอีกแล้วครับพี่น้อง ออกจากตำแหน่งเก่า ลากมาไกล นะครับ ปอมเอียงๆไปข้างหนึ่งครับพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งว่าจะมีตัวเหลือบ่ เพราะมันจมไปข้างหนึ่งอยู่ เป็นนักๆครับ โดนครับ แต่ว่าผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีพี่น้อง <laughs> เหลือให้กินครึ่งหนึ่งครับเหลือให้ครึ่งหนึ่ง โอ้ย กระโพด โอ้ยผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีขาดบ่ได้ว่าบ่ขาดพี่น้องผมพู้นล่ะ อืมสุดยอด ฮะ เหลือไปให้ซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่หั่นตัวเฮ็ดจังได นะครับลุ้นกันอีก หลังนี่ก็โดนครับพี่น้อง แต่ว่าดิ้นอยู่ครับ ความจริงยังๆอยู่นี่ พี่น้องผมนี่ มาเบิ่งว่าสิเหลือจักเครื่องอยู่บ่ อุ้ย อืมอืม อืม โอ้ย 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 ห่วยเว้ย โอ้ยจังซี่ก็มีเอาเอาใส่ถุงก่อนสิบ่ได้พี่น้อง อืมเอา โอ้ยวันหน้าสิได้หาแนวมาตักได้แนวนี่ ตัวหันเขาเหลือให้ครึ่งหนึง ตัวนี้แค่นี้ต้นบ่ตาย โฟมหลังน่ะกระมุดปลาครับหลังนี่ ครับ นี่หลังนี่ บูปลามาเลยครับเนี่ยมีอาการครับมีอาการ การครับมาลุ้นกันกับบ่าวไก่ มีอาการครับมาลุ้นกันกับบ่าวไก่พี่น้อง ลุ้นกันครับ ปะตองครับปะตอง โอ้ยกล่องมูลบ่ละบัดนี้ โอ้ย กล่อง ไทยทำบ่าวไก่เอเลียเลยพี่น้องผม ปลาดีดน้ำใส่ดีดขีดตะลื้นใส่ นี่ครับ ดีนดูมันดีนดูพี่น้องอย่าว่าเอาใส่ถุงไว้ตัวนี้ ดูละกล่องเอ้ยเอเลียเลย เบ็ดพวกมือนี่ทำงานได้ดีอยู่ครับไข่อยู่ มีปลาพอได้อันนี้อยู่ เดี๋ยวเอาไก่ กันครับ หลังนั้นก็มีอาการครับพี่น้องมุดปลาฟ้าดงเข้าไปอีกแล้ว นะครับ หลังนี่พี่น้องผมนี่มุดปลาฟ้าดงเข้ามาอีกแล้วนี่ นะมีอาการครับดึงเยอะหล่นลงกันนี่นี่ครับนี่หลังนี่ มีอาการพี่น้องผมนี่ ดึงเยอะหล่นลงกันนี่ ปลาตองครับปลาตอง พี่น้องผม ตองครับปลาตอง น้องตองครับน้องตองอีกแล้ว โอ้ยดินดีครับพี่น้องผม เนี่ยนี่เบาไก่เสียดังตองมาที่พี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวเอา ยกขึ้นก็เอาดังตองตักปั๊บโหลดเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ข้างหน้านี่เบ็ดสองหลังกับมาร่วมกันครับพี่น้อง ดึงมาร่วมกันด้วยลมมาพัดมาดมาว่าจังนี้ครับดึงมาร่วมกันมานี่ แต่มีหลังหนึ่งที่หนักๆครับพี่น้องหลังนี่จมหลังแรกนี่จม ตุ่นมั้งครับที่มีตัวบ่ เอามีตัวครับ แต่ว่าเบ็ดเกาะกัน มีตัวเซ็ต ตายขอรอ ดึงหลังมาหากันก็สิมากินอีกบ่จักได้จังไดล่ะ ตัวนี้แบบเป้งครับ ใส่ใหญ่ๆเลยครับพูดล่ะ เข้าเต็มๆ ดึงออกโหลดปลดง่ายๆโหลดปลดบ่ตอง มันอ่อนมันพลอยครับ บุกกันต่อครับ หลังนี่ก็จมจมเอียงไปข้างนึงครับพี่น้องนี่หลังนี่ รุ่นกันครับ เอียงข้างเลยป้อมจม ปกติป้อมเขาสิบ่จมมีอาการพี่น้องมีอาการดึงครับดึงครับดึงดึงดึงไปละนี่ดึงรีบๆเลยครับนี่ รุ่นกันครับ จะเป็นปลาหยัง ตองครับปลาตอง ตองครับตอง เออ หมุนไปคิวเลย อืม ตองครับ โอ้เบ็ดฝนทำงานดีครับเมื่อนี้คืนนี้ ตอนกลางคืนบ่ได้พา พี่น้องมายามครับ ไปหมุนกันอีกครับ หลังนี่ก็คืออยู่ครับ ปอมจมจมน้ำจมจมนี่ โอ้ยขาด ขาดครับ ขาดจำรีบเลยหลังนี่ โอ้คือหลุดแรงเลยวะ หลังพี่ครับหลังพี่ถึกดึงมาไกล เป็นหลังต่อเนื่องกันพอดีพี่น้องผม โดนลากมาพี่ครับ ลากมาไกลเติบ ลากมาถึงมาขาดอีกซะ มีตัวครับมีตัว ตัว ตัวครับมีตัว ตัว โอ้ยโอ้ยเอาเลยครูบา นี่ นี่ ลากมาไกลๆนี่ได้รุ่นครับพี่น้องผม แม่นบ่ขาดก็มีตัว เอ๊ะมันปลอมอยู่บ่หลังนั่นเบิ่งบ่ไกลไปเบิ่งกันนะ หลังนี่ก็โดนตัวครับ ถึงมันพี่น้องผมนี่ ลุ้นกันครับลุ้นกัน นะ สองครับ โอ้ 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 นี่ ปอมนี่ก็จมครับมาลุ้นน้ำกันน้ำเบาไก่ จมเลยครับนี่ จมเลยจมเลย โอ้ยจมซื่อๆหลุดครับ ไม่มีหยังดึงจมซื่อๆ เบ็ดหายครับพี่น้องผม <laughs> บ่ไก่หา เบ็ดบ่เห็นครับ บ่ไก่ถิ่มไปแถวนี่พี่น้องผมเอาเอาเอาอิหยังดินอยู่ทั้งพี่น้อง นี่ครับนี่ โอ้มป้อมให้นี่บ่ไก่ถิ่มไปแถวนี่ อันสิดึงไปไกลแท้ว่านี่นี่อิหยังนี่ ปลาอยู่บ่นี่ โอ้ยป้อมครับนี่ป้อม เห็นป้อมแล้วครับนี่ เห็นป้อมแล้วเห็นป้อมแล้ว เห็นป้อมแล้ว ดึงหมุดปลาหมุดลงมามีหยังนี่โอ้ปลาคอครับปลาคอป่ะนี่ ปลาคอครับ อืมปลาคอใหญ่มาหอดแล้วป่ะนี่ ใหญ่มาหอดแล้ว จังหวังถิ่มดอกคอเกลือ นี่ ใส่ในถุงกันสิดินออก ดึงปอมจนหาย อืมนี่ คือแล้วครับคือแล้ว ใส่หกลายปอมก็เสียพี่น้องผมมันถือตัวใหญ่หลายก็ดึงไป งั้นเห็ดปอมอันใหญ่หลายคันเห็ดอันนี้ทุนใหญ่หลายก็ เอาไปเอามายาก ไปครับดุนน้ำเอาไปอีก ปอมนี่ก็จมดิบเลยครับ หัวซุบอยู่ ปลาหยาพี่น้องผม โอ้ยขาดตัว เรือบ่ไป ครับนี่ หัวซุบอยู่ปลาหยานี่ เอามีตัวครับ
แข็งเกียร์เลย เพิ่นนี่ ตายธรรมะ มานี่แนง อืม ใส่ในถุงยางครับ หลังนี่ก็โดนครับพี่น้อง ถึงยึกๆเลยครับ เอออืมอืม อืม อืม อืมอืมเอาออกไกลๆก่อน น้ำที่โค้งใส่ แนวไทยเบาไกลกว่า พี่น้องผม อืม โอ้ยบัวพี่น้องเห็นบ่ครับบัว โอ้ยโอ้ยเต้นออกโอ้ยโอ้ยออกซะเนาะ โอ้ย เป็นไงเว้ย ดื้อกว่าหมู่ พี่น้องพี่น้องผมบัวเดี๋ยวบ่ไก่สิเก็บเอาบัวกัน ปอมนี่โดนดึงมาไกลครับมาลุ้นน้ำเบาไกล มาลุ้นกันครับปอมนี่โดนดึงมาไกลอยู่ จะมีตัวเหลือบ่บ่ บ่มีครับ กี่ตัว หลังนี่โดนมานี่ครับนี่ พี่น้องอาจจะว่าเป็นหยังคือเป็นจังซี่ มันดึงลงไปบาดนั้นก็ฟูขึ้นจังซี่นะครับเจ้าเพิ่นมีงาใหม่สิมาลุ้นเบิ่งว่าจะมีตัวบ่ บ่มีปฏิกิริยาครับเอามีครับมีมีมี มีครับมี มี อืม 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 โอ้ย อืม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เพิ่นดึงลงไปใต้จอกบาดนี้เพิ่นก็ฟูมันก็ฟูขึ้นก็เลยมี เศษอันนี้ขึ้นมานำ ผู้ที่ใส่เบ็ดโฟมเพิ่นจะรู้จักครับว่า ลักษณะมัน เพิ่นเคยใส่ ครับ สวยงามครับ อุ้ยหลังนี่โดนครับพี่น้องผม ดิ้นขึ้นแบบแห้ง นี่ครับนี่ เก็บตกน้ำ กระโดนครับ โอ้ยหาดักตองมาตองมาตักเอาเนี่ย จังสิได้ นี่ครับ คืออยู่ครับเบ็ดปลอมกะ มือนี่ก็คืออยู่ ทำงานได้ดีอยู่ครับเบ็ดปลอมมือนี่ มีปลานะเนาะพี่น้องเนาะคันบ่มีปลาก็แล้วคือเก่ากันล่ะ คันมีปลากินมันก็พอได้คันบ่มีปลากินก็ยากยากโลดล่ะบ่าวไก่ว่า
อ่ะเบ็ดบ่าวไก่ก็เบิดแล้วครับพี่น้องผม บ่าวไก่ก็ให้พี่น้องรับชมตั้งแต่หลังใดมัน มีอาการหลังใดมันฟูธรรมดา บ่าวไก่ก็บ่ให้พี่ได้บ่ได้ให้พี่น้องรับชมครับ จ้าจังใดยังติดตามรับชมกันอีกทีนึงครับ ครับผมพี่น้องสรุปรายได้กับบ่าวไก่ครับ บ่าวไก่กระไดแน่อยู่ครับพี่น้องผม ก็เดี๋ยวก็คู่นึง รายได้ครับมือนี้ ปลาตองครับ ตัวงามอยู่ครับพี่น้องผม ตัวงามตัวบอตัวเป็นตัวตายครับ ใส่เบ็ดโฟมเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้องผมถ้าทางบ้านพี่น้องมีน้องมีหนามมีหยังก็ลองไปใส่เบิ่งเด้อครับคันว่าเกิดว่ามีตัวเมื่อนี้เป็นปลาตองหลายครับพี่น้องผมปลาอย่างอื่นบ่ค่อยมีครับคันปลาตองมีเพิ่นก็จะกินก็กินทุกปลาละครับเหยื่อไส้เดือนนี่บ่ว่าแต่ปลาหยังกินหมดพี่น้องผมเพิ่นมักครับพี่น้องผม ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็กราบขอบคุณขอบคุณพ่อแม่เอื้ออายไส้ยิ่งสุขุสุขคนครับที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดงบกครับผมที่บ่ได้ทิมได้ป้าบ่าวไก่โคกดงบกครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆสุขุสุขคนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวสวยมาแน่บ่าวไก่กับสิมาหาเลาะเก็บใส่เดือนคือเก่าครับพี่น้องพอได้ใส่เบ็ดอีก คือจังมันคือคือคือจังมันถืออยู่ครับพี่น้อง ถ้าติดตามคลิปต่อไปน้ำเด้อครับพี่น้องผมว่าจะบ่าวไก่สิพาพี่น้องเพจหยังไปหาหยังสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ